สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมือง Lecco แต่ก่อนที่จะไปเมือง Lecco นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องไปส่งของที่ไปรษณีย์ก่อนนะคะ โอเค let's go.
Con il rendimento del titolo di Stato italiano ritocca il record
ไปไหน
ไป Lecco
già visto venerdì.
ไปทำอะไร Lecco
Trimestre 2022
ไปซื้อของ
เดินทางไป Lecco นี่ค่ะ คนขับ the driver Lecco เป็นเมืองที่ไม่ไกลจากมันเดโลนะ ใช้เวลา 10 นาทีในการขับรถ ขวามือนี่ก็เป็นที่จอดเรือของเมืองมันเดโลนะคะ ถึงแล้ว Lecco นะคะ ขับรถ 10 นาทีเอง จอดรถแล้วก็ทัวร์ทะเลสาบโคโมนะคะ ซื้ออะไรไปเนี่ย
ซื้อชุด
ซื้อชุดไปไหน
ไป
ซื้อชุดไปไหน ไปเยอรมนี
ใช่
นี่วิวเมือง Lecco นะคะ เมือง Lecco ทะเลสาบโคโม สวยไหมโอเคเดี๋ยววันนี้เราเดินเข้าเมืองนะคะ เราเคยมาเมื่อช่วงหน้าหนาว นี่เรามาอีกรอบ หน้าร้อนจะสวยกว่า เพราะว่ามันจะไม่มีสีเทาๆนะคะ ปลูกต้นไม้ล้อมรอบบ้านเมืองที่ยุโรปนี่เขาค่อนข้างจะดูแลเรื่องความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวทานข้าวเที่ยงก่อนเพราะว่า ช่วงนี้เที่ยงนะคะ เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวเราหาอะไรทานกันนะคะ swimming ไหมเลยเสียเล่นน้ำไหมลูก เล่นไหมเนาะไม่มีที่เล่นน้ำนั่นไงปลานั่นไงนกหากับข้าวเห็นไหมปลาน้ำจืดจีบกันไหมเนี่ยลอยสบายใจมากเลย เรือร้านอาหารนะคะ ของ Lecco ที่ไม่เคยออกจากท่าเรือเลย เทียบฝั่งตลอดเวลา ตอนนี้หนุ่มๆก็เยอะนะ ช่วง หน้าร้อนนะคะ นักท่องเที่ยวค่อนข้างจะเยอะ มีห่านด้วย นี่ก็จะเป็นที่จอดเรือของเมือง Lecco นะคะ แต่ว่าเขาก็จะมีที่จอดเรือเยอะ หลายที่ กูซีเห็นไหมกูซี ห่านสีขาวทะเลสาบนี้มีความยาวมากเลยนะคะ ผ่านหลายเมืองเลยทะเลสาบโคโมน่าจะประมาณ46กิโลเมตรนะคะถ้าจำไม่ผิด ช่วงเที่ยงมีอะไรกินบ้าง ร้านที่มาประจำเปิดไหม Offen oder น่าจะต้องเปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ก่อนที่จะเข้าเมือง Lecco เมือง Lecco นี่คือข้างหน้า แต่ร้านที่มากินข้าวนี่ชื่อ นะคะ Ciao Buongiorno ที่นั่งนะมา กิน อะไรวันนี้
Tu prendi kebab, Alessia? Kebab crudo brie, ok?
เคบับ
Acqua.
โอเคโอ้ยร้อนมาก นี่เลยนะคะ
Alessia, cosa?
ลาคาเวจาอ่านซิอะไรสิอ่านว่าอะไร
La Caveja.
ลาคาเวยะโอเค อันนี้เป็นแก๊สใช่ไหมอันนี้น้ำไม่แก๊ส ชิงชิง
Ja, cin cin.
แล้วจะทำอะไรหรอเปิดสิ
Ci vieni anche tu, Alessia, o rimani a casa?
โชว์มาม่าหน่อยว่าเธอทำอะไร
Ci vieni anche tu?
โชว์สิโอ้ดูฝีมือลูกสาว ในการวาดรูปดูสิโอ้แล้วเธอทำไปทำไม เอ๊ะเป็นอาร์ตหรือไง เธอจะเอาไปโชว์ museum หรือไง เอ๊ะ สวย ครบทุกนิ้วหรือยังเนี่ย โอเค เนี่ย เอาวาดสิ ดูขี้ทรายนะคะ Welches ist mein?
Questo qua.
Ah,
Aspetta, Alessia,
die Name
fai fare una foto.
das Brie
Il crudo al brie.
von Alessia.
Sì, prosciutto.
Alessia ของเธออะไร
Kebab.
Kebab. Kebab was Fleisch.
Kebab.
Fleisch oder wie?
Tacchino, ja. Kebab, tacchino, ja.
My is salami.
เขาเรียกเพียดีนะ กินแบบนี้นะคะ อร่อยไหม ฮะ น้องเธอไม่ได้มา กินเผื่อน้องนะ น้องไปโรงเรียน เกลี้ยงเลย <laughs> นี่สั่งกาแฟมาด้วยนะคะ กาแฟ เธอกินกาแฟแล้วไง เอ๊ะ
Prendo questo.
โอเค อันนี้อะไร ลูกอม
Dove il cucchiaio per girare?
นี่ไง
Ah, qui.
อันนี้อะไรเนี่ย Deep calm and be happy สุกะ ขมมากโนดคนจ่ายตังค์ 25 ยูโรไปต่อนะคะ เพราะว่า ทานข้าวเที่ยงแล้ว ตอนนี้เวลา
Come si dice, Alessia?
บ่ายโมง 10นะคะ บาร์เลยจะไปซื้อชุดสวยๆ นี่คือเข้าเมืองของ Lecco วันนี้อากาศดี นู่นเลยเมือง Lecco นะ ที่ช้อปปิ้งมานี่มานี่มา ฝั่งนู้นก็จะมีร้านขายของเยอะบูติกเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อน เราไป H&M กันดีกว่าปะ ชุดสวยไหม <laughs>
Tieni, Alessia.
นี่ไง โอ้เนี่ยอันนี้มาม่าทำเป็นนะเนี่ยทำถักโครเชต์ นี่เลยอ่ะ อันนี้ก็สวยนี่ก็สวยเซลล์เลยดูตรงเซลล์ดีไหม เดี๋ยวไปดูของเธอก่อนแล้วค่อยมาดูของมาม่ายะโอเค โอ้กระเป๋ากระเป๋าอีกแล้ว คนที่ชอบกระเป๋ามาก อ้าวไปก่อนแล้ว ไม่รอเลย ไอ้โซนเด็กนะคะ จะอยู่ข้างบนนะลูกสาว นี่เลยชุดสีฟ้าฟ้า มีไหมล่ะ อันนี้ของ อันนี้ของเด็กไปอะไรเสียโน่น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 เลย สีฟ้าฟ้า มีไหมสีฟ้าฟ้า for blau for Hochzeit
Sì, bello. Con le strisce.
เนอะ
Questo è bellissimo, dai.
หันหน้ามาซิหันหน้ามาซิเธอเอาใส่คอแบบนี้นี่ ใส่คอแบบนี้ เออ นั่นแหละ มันใหญ่ไปไหมอ่ะ
Provalo, provalo e poi andiamo.
ถ้าใหญ่มันต้องเอานี่มาม่าพาไปลองปะไปต้องไปห้องลอง อันอื่นก็ไม่ฟ้า อันนี้ไงนี่ฟ้านะนี่ อันนี้ฟ้าไหมเลเซีย
No, no, no.
ไม่เอาแล้วไง
Oh,
มันฟ้าอันนี้สวยไหม หรือว่ากับเธอสวยแล้ว
ho questo.
ฮะ มันฟ้าๆเห็นไหม
Provo tutti e due.
โอเคเอาไปด้วยไป อันนี้กี่ขวบ9 ถึง 10 9 ถึง 10ใช่อันนี้ลองดูนะคะลงไปข้างล่างเพราะว่าข้างบนไม่มีที่ลอง เลือกเสื้อของเลเซียก่อนมาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้ ให้บิกินี่ มาค่อยมาดูรองเท้า ในห้องลองอยู่นี่ ในห้องลองอยู่ตรงนี้ ถอดกระเป๋าออกกระเป๋าออกเสื้อออกโอเค นี่นะคะพาลูกสาวมา ลองชุดเพราะว่าเรามีงานที่จะต้องไปหันหน้ามาสิหันหน้ามาสิ ใหญ่ไปไหมถ้าใหญ่ไปก็ลองอีกอันหนึ่ง นี่เลยสีฟ้า ไซส์เล็กลงมานิดนึงไซส์หนึ่งมาม่าว่าอันนี้ดีกว่าไหม ยะอันนี้ดีกว่าไหม เพราะว่าอีกอันหนึ่งมันมาม่าว่ามันใหญ่ไป ยะ
Lo così della manetta.
โอเคลองอีกอันหนึ่งในชุดนี้ อันนี้ชุดที่สอง
อันไหนสวย
เดี๋ยวมาม่าทำผมให้ดีๆแล้วเธอชอบชุดไหน
อันไหนสวย ชอบทั้งสองอัน
ว้าย ชอบทั้งสองเลย นะ ชอบทั้งสองเลยอันนี้เท่าไหร่เนี่ย19 ยูโร20 ยูโร อันนี้23 ยูโร นะชอบทั้งสองเลย มันเลือกชุดให้ลูกสาวคือจริงๆแล้วเราจะไปงานแต่งนะคะงานแต่งที่จะมีขึ้นภายในประมาณ10 วันหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาชุดสีฟ้าๆนะคะอลิเซียได้แล้วเหลือมาม่าแต่มาม่าน่าจะทำเองนะคะ โอเคเลือกชุดนี้ละลูกสาวเปลี่ยนใจ เท้ามาม่านี่จะ ใส่คู่ไหนล่ะเลเซีย คู่ไหนที่ใส่สบาย แล้วก็เข้ากับงานแต่ง เดี๋ยวลองคู่นี้ จะเข้ากับชุดมาม่าไหมเนี่ย โอ้กระจก ทำไมมาตั้งบังจัง นะคะเป็นชุดที่แบบจะสีฟ้าๆต้องทำชุดยาว สีนี้น่าจะโอเคอยู่สร้อยลูกสาวจะเอาไปใส่กับชุดหรือไงจะได้แมทชิ่ง รองเท้ามาม่ามันจะเข้ากันไหมเนี่ย เอาใส่ไว้ในกระถุงนะลูก ขอบคุณมาม่ายังไง ทำยังไงขอบคุณค่ะ เฮ้ย เรียบร้อยเอาออกทางนู้นไม่ได้ออกทางนู้นเอาออกทางนู้นออกทางนู้นโอเค นะคะเรียบร้อย เพราะว่ามีเวลาน้อยด้วยนี่ค่ะได้แค่ H&M ได้แค่รองเท้านะคะ แล้วก็เลยจะได้สร้อยกับชุดเมือง Lecco ช่วงนี้ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆ คนไม่ค่อยเยอะเพราะว่า นักเรียนยังอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็คนเมืองนี้ประเทศนี้ยังทำงานอยู่นะคะค่ะนะคะ แต่ร้านค้าที่เมืองนี้ในช่วงบ่ายๆ ก็จะปิดนะ แต่ในเมืองใหญ่ๆก็ไม่น่าจะปิด นี่เลยร้านอาหารก็ยังเปิด กลับแล้วนะคะมาแป๊บเดียวทานข้าวเที่ยงตอนนี้ก็บ่ายสองมา2 ชั่วโมงนิดๆนี่เลยเดินทางกลับมันเดโลนะคะ ก็กลับไปทำงานต่อหวังว่าจะชอบคลิปสั้นๆของ Lecco นะคะ